กราบสบายดีและสวัสดีเด้อเพื่อนๆน้องๆพี่ๆทุกคนว่าทั้งลาวและไทยอ่ามื้อนี้สิเปลี่ยนบรรยากาศเลาะชมวิวทิวทัศน์กลางแม่น้ำโขง ดอนโขงนะระหว่างระหว่างดอนขะเมาและดอนโขงแม่น้ำสายนี้ยังมีวิวทิวทัศน์ที่สวยงามอยู่พี่น้องยามสวยๆจะมีลมพัดแรงเฮ็ดให้เป็นกระแสฟองหรือว่า คลื่น พัดเข้ามาฝั่งเนาะอากาศเย็นเย็น ยามสวยๆก็ได้ลมพัดแรงจังซี่นี่ นี่เป็นท่าท่าเรือเบื้องดอนขะเมาพี่น้อง ท่าเรือเบื้องดอนขะเมา จะมีเรือโดยสารขนย้ายรถยนต์ แต่เบื้องดอนโขงหาเบื้องดอนขะเมาพี่น้อง หรือจากเบื้องดอนขะเมาไปหาดอนโขง สำหรับ เรือน้อยนี่ก็สำหรับสำหรับเคลื่อนย้ายมอเตอร์ไซค์หรือว่ารถจักร หรือว่าจำนวนคนเนาะ คนโดยสารขี่เรือลำน้อยๆนี่ได้ ยามเช้าๆไปตลาดตะลีแต่ละมื้อก็ต้องได้ ขี่เรือโดยสาร มื้อนี้ก็เป็นท้องฟ้าแจ่มใส ลมพัดเย็นจ้อยจ่วยพี่น้องเอ้ย อากาศสดชื่นสดชื่นดีมื้อนี้ เหมาะแก่การขี่เรือเลาะ ขี่เรือเที่ยวพี่น้อง อากาศเย็นเย็น แต่ว่ายามร้อนแต่ก็บ่ร้อนเราอยู่ใกล้ท่าน้ำสิก็ลมพัดโอ้ย ชื่นใจ เราก็ยืนท่าเรือใหญ่เรือบักนะพี่น้องเพราะว่า ลมแรงจังซี่นี่ ไปเรือลำน้อยบ่ได้เด้ อย่ามันปี้นนะ เราต้องไปนำเรือบักใหญ่นะพี่น้องเอ้ย นี่ก็เรือบักใหญ่ก็มาแล้ว บรรทุก รถยนต์มาแล้วพี่น้องเอ้ย แล้วก็ผู้โดยสารก็กำลังทยอยขึ้นจากฝั่ง อ่ะหลังจากนั้นก็เดินออกไปแล้วพี่น้อง เดินออกไปสู่ฝั่งดอนโขงจากดอนขะเมาเฮาเนาะออกสู่ กลางวังแล้วพี่น้อง กระแสฟองก็แห้งแห้งพี่น้องคลื่นก็ได้ น้ำตำ ขอบเรือก็ดัง จวกจวกไปพี่น้อง คือว่าเรือลำน้อยนี่อันตราย เรือลำใหญ่ก็จึงปลอดภัยแน่ วิวทิวทัศน์ข้างนี้เป็นข้างข้างตะเวนออกพี่น้องเอ้ยข้างตะเวนออก แต่เพิ่นจะเอิ้นข้างใต้ข้างอันนี้ เอิ้นตาม น้ำไหลลงไปเนาะน้ำไหลลงไปทิศ ตะเวนออกเพิ่นก็เอิ้นว่าข้างใต้ว่าซั่นเด้ตามภาษาชาวบ้านเพิ่นเอิ้นเด้ส่วนข้างตะเวนตกแต่ว่าน้ำไหลมาแต่เบื้องตะเวนตกก็เอิ้นข้างเหนือเพิ่นว่าซั่นเด้ ภาษาชาวบ้านเพิ่นเอิ้นเนาะเอิ้นตามน้ำไหลว่าซั่นซะ ที่เฮาแนมไปเห็นนั้นคือฝั่งดอนโขงพี่น้อง เป็นเกาะเป็นดอนดอนโขงแหละ แนมไปเห็นก็ได้ น้ำก็เขียว สะอุ่มงามตาเป็นกระแสฟองขึ้น อ่า อย่างแห้งและลมพัดแห้งเนาะ เรือ สองเดือนหลังก็ถือว่ามีเรือมาล่มพี่น้อง มีรถมอเตอร์ไซค์สองคัน จมลงน้ำเรือก็ได้ ถือว่าเสียไปเนาะเสี่ยงแหละ กระแสฟื้นขึ้นแห้งหลายก็ได้ นี่ฮอดท่าเรือดอนโขงแล้วพี่น้องท่าเรือบักดอนโขง ยามสายๆจะมี ผู้คนมากมาย รถยนต์มากมาย ข้ามไปดอนขะเมาพี่น้อง ท่าบักท่าเรือ ดอนโขงอันนี้นี่ อ่ะมองแล้วจอดแล้วพี่น้องเอ้ยจอดแล้วย่าง ขึ้นไปตลาดตะลีนะอยู่ฝั่งนี้ว่าตลาดอยู่ฝั่งดอนโขงพี่เด้พี่น้องเอ้ย ยามแลงๆเฮาอยู่เบื้องดอนโขงบัดนี้เฮา ย่างลงมาแคมท่าน้ำก็แนมไปเบื้องเงินดอนขะเมาก็เห็นแสงตะเวนใกล้จะลับขอบฟ้าพี่น้อง แสงงามงาม เรื่องอารามงามตาพี่น้องเอ้ย แสงทองส่องฟ้า ยามค่อยค่ำลงแลงพี่น้อง บรรยากาศสดชื่นแจ่มใสเนาะบรรยากาศแคมฝั่งดอนโขงน้ำไหลลงดอนโขงบ่เจ้า เพิ่นว่าได้เพิ่นจะต้องแต่งเพลงใส่เนาะพี่น้องเอ้ย ความมันสวยสดงดงามมันสั่นซาดอนโขงความจริงแม่น้ำก็มีหลายสายนะพี่น้องหลายสายแห้งเนาะ เพราะว่า เกาะแก่งสี่ สี่พันดอนว่าซั่นซาน้ำมันหลายสายหลายฮูเขา อันนี้เพียงแต่สายหนึ่งเพียงเท่านั้นได้พี่น้องเอ้ยนี่ ความจริงหลายหลายเนาะ อันนี้เพราะว่ามันอยู่ใกล้บ้าน เชียงสีแน่ว่าซั่นซานี่นะ อยู่บ้านเชียงสีแน่ก็เลยว่าถ่าย บรรยากาศสวยสดงดงามยามเช้ายามสวยยามแลงให้เบิ่งนะพี่น้อง นี่เป็นบรรยากาศสดๆยามแลงเด้อยามเช้าพร้อมนี่เรือโดยสารก็เริ่มกลับเข้าที่เข้าท่าแล้วพี่น้องเอ้ยเอา เขากลับเมื่อบ้านเมื่อสองแล้วเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบอกขอบใจเด้อนำผู้ที่เขาเบิ่งเขาชมเนาะและขอขอบพระคุณมากๆเนาะสำหรับผู้ที่เขาเบิ่งเขาชมให้กำลังใจ บ่าวเชียงซีตลอดมาเด้อขอขอบใจเนาะบ๊ายบาย